สวัสดีค่ะ ลูกทัวร์ทุกท่าน ไกด์โมเมนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าไกด์เมก็ได้ค่ะ ไกด์เมเป็นตัวแทนจากบริษัท Enjoy Tour and Travel ก่อนอื่นเลยไกด์เมต้องขอแนะนำให้รู้จักกับพี่คนขับรถของเราก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือพี่สมศักดิ์นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะไกด์เมจะพาลูกทัวร์ทุกท่านมุ่งหน้าสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทราบข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดหก ตารางกิโลเมตร นับว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ หกสิบสาม ของประเทศไทย เป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทุ่งนา ไม่มีภูเขา ไม่มีป่าไม้ มีแม่น้ำไหลผ่านทั้งหมด สี่ สายค่ะ ได้แก่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ทิศเหนือนะคะ ติดกับจังหวัดอ่างทอง จังหวัดลพบุรี ทิศใต้ติดกับจังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี ทิศตะวันออกนะคะ ติดกับจังหวัดสระบุรี และทิศตะวันตกนะคะ ติดกับจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เคยมีชื่อเสียงในฐานะเป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ไม่มีอำเภอเมือง มีแต่อำเภอพระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางการจัดการบริหารในด้านต่างๆ หรือที่ชาวบ้านโดยทั่วไปเรียกกันว่ากรุงเก่าหรือเมืองกรุงเก่านั่นเองค่ะ ตราประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นรูปสังประดิษฐานอยู่ในพานแว่นฟ้าภายใต้ปราสาทใต้ต้นหมัน ซึ่งนับถือกันว่าเป็นสัญลักษณ์อันประเสริฐค่ะ และคำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นั่นก็คือ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลกนั่นเองค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่ไกด์เมย์จะพาลูกทัวร์ไปเที่ยวชมในวันนี้นั่นก็คือ วิหารมงคลบพิตรและพระราชวังโบราณนั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่มกันที่วิหารมงคลบพิตรกันก่อนนะคะ โดยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นค่ะ ราวแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ โดยตามพงศาวดารนะคะ พระวิหารมงคลบพิตรเนี่ยเดิมทีนั้นประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชวังหลวง ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่ะ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ทรงโปรดให้ชะลอไว้ทางด้านทิศตะวันตกค่ะ และให้สร้างมณฑปขึ้นครอบไว้นะคะ โดยมีหลักฐานจากภาพวาดของชาวตะวันตกนะคะ ที่เข้ามาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ ว่ามีรูปร่างคล้ายมณฑปค่ะ ต่อมาในปีพศ สอง พันสองร้อยสี่สิบหก นะคะ สมัยสมเด็จพระเจ้าเสือค่ะ เกิดเหตุการณ์นะคะ ฟ้าผ่าบริเวณยอดมณฑปค่ะ ทำให้ไฟไหม้เครื่องมณฑปนะคะ หักพังลงมาพระเศียรหัก สมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ จึงโปรดเกล้าให้แปลงพระมณฑปเป็นพระวิหารค่ะ แต่ยังคงส่วนยอดของมณฑปไว้ แล้วซ่อมแซมพระเศียรของพระพุทธรูปใหม่นะคะ กระทั่งในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่เปลี่ยนหลังคาคล้ายในปัจจุบันค่ะ เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งสุดท้ายนะคะ พระวิหารและพระพุทธรูปนะคะ ถูกไฟไหม้ชำรุดทรุดโทรมค่ะ เครื่องบนพระวิหารนะคะ หักพังลงมา และพระกรข้างขวาหักค่ะ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ รัฐบาลสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ได้ทำการเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารและองค์พระเศียรใหม่ค่ะ ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้คือคราวบูรณะแล้วนะคะ พระวิหารมงคลบพิตรในปีพศ สองพันห้าร้อย นะคะ กรมศิลปากรได้พบพระพุทธรูปบรรจุไว้ในพระอุระทางด้านขวานะคะ เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ เจ้าสามพระยา และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจันทรเกษมค่ะเราจะเริ่มด้วยการเข้าไปนมัสการนะคะ หลวงพ่อมงคลบพิตรภายในพระวิหารมงคลบพิตรกันก่อนค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล พระมงคลบพิตรนะคะ เป็นพระพุทธรูปใหญ่ค่ะ หล่อด้วยทองสำริดองค์เดียวในประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ครองจีวรห่มเฉียงนะคะ เปิดพระอักษาขวาลงหลักปิดทองมีแกนเป็นอิฐ ส่วนผิวนอกบุด้วยสำริดทำเป็นท่อนๆ มีความสูง สิบสองจุดห้าสี่ เมตร หน้าตักกว้างสี่วาเศษ ต่อมานะคะ มีเรื่องเล่ากันว่ายอดมณฑปนะคะของพระมงคลบพิตรเกิดเหตุไฟไหม้ค่ะ ทำให้ส่วนบนของพระองค์นะคะ เกิดความเสียหาย จึงโปรดเกล้าให้ซ่อมแซมใหม่ แปลงหลังคายอดมณฑปนะคะ เป็นพระวิหารและต่อพระเศียรของพระมงคลบพิตรในสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศค่ะ ในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะคะ เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ วิหารมงคลบพิตรนะคะ ถูกข้าศึกเผาเครื่องบนนะคะต่อมาในรัชกาลที่ห้าค่ะ พระองค์โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์ใหม่นะคะ สำหรับบริเวณด้านข้างพระวิหารมงคลบพิตรทางด้านทิศตะวันออก แต่เดิมเป็นสนามหลวงค่ะ ใช้เป็นที่สำหรับสร้างพระเมรุนะคะ ของพระบรมศพของพระมหากษัตริย์และเจ้านาย เช่นเดียวกับท้องสนามหลวงของกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ บริเวณทางด้านหน้าของพระวิหารมงคลบพิตรนะคะ จะมีร้านค้าตั้งเรียงรายมากมายหลายร้าน สำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองแทบทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียน เครื่องจักสาน เครื่องหวาย มีด ผลไม้กวน และขนมชนิดต่างๆค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ที่จะซื้อสินค้าพื้นเมืองและของที่ระลึกต่างๆ สามารถหาซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเอกลักษณ์ของอยุธยานั่นก็คือโรตีสายไหม อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านกันด้วยนะคะและหาซื้อได้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันเลยค่ะ และถัดมานะคะ เราจะไปชมความงามของพระราชวังหลวงหรือพระราชวังโบราณกันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ติดกับวัดพระศรีสรรเพชญทางด้านทิศเหนือนะคะ สันนิษฐานว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ทรงสร้างพระราชวังตั้งแต่เมื่อครั้นประทับอยู่ที่เวียงเล็กนะคะ เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ ศูนย์กลางแห่งประวัติศาสตร์อยุธยานะคะ รวมกันอยู่ที่พระราชวังหลวงค่ะ อันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ตลอดสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ การสร้างพระราชวังหลวงนะคะ ได้สร้างขึ้นสองครั้งด้วยกันค่ะ นั่นก็คือครั้งแรกนะคะ เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งสามองค์ได้แก่ พระที่นั่งไพฑูรย์มหาปราสาท พระที่นั่งไพชยนต์มหาปราสาท และพระที่นั่งไอสวรรค์มหาปราสาทนั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตวัดพระศรีสรรเพชญในปัจจุบัน และยังโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งมังคลาภิเษกมหาปราสาท และพระที่นั่งตีมุกอีกด้วยค่ะ พระราชวังระยะแรกนี้นะคะ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เจ็ดพระองค์เป็นเวลา เก้าสิบแปด ปี เมื่อครั้นที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทรงยกบริเวณพระราชวังเดิมนะคะ ได้แก่พระที่นั่งสามองค์ ให้เป็นพุทธาวาสนะคะ หรือบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญนั่นเองค่ะ และจึงโปรดให้ย้ายพระราชวังนะคะ มาสร้างใหม่ทางด้านทิศเหนือของพระราชวังเดิมใกล้แม่น้ำลพบุรี คู่เมืองด้านเหนือโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งเบญจรัตนมหาปราสาท และพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท เป็นพระที่นั่งสององค์แรก มีพระที่นั่งอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่สร้างขึ้นในเขตนี้แต่ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดค่ะว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ในรัชสมัยใด นั่นก็คือพระที่นั่งมังคลาภิเษกหรือพระที่นั่งวิหารสมเด็จมหาปราสาทนั่นเองค่ะ พระที่นั่งสามองค์นี้นะคะ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์สิบหกพระองค์เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปี ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ พระองค์ทรงขยายให้วังนะคะมีความใหญ่และก็กว้างขวางขึ้นกว่าเดิม โดยให้อาณาเขตพระราชวังนะคะ เชื่อมต่อติดกับวัดพระศรีสรรเพชญ และโปรดเกล้าให้สร้างพระมหาปราสาทเพิ่มอีกสององค์ นั่นก็คือพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ และพระที่นั่งนะคะจักรวรรดิไพชยนต์นะคะ ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ พระองค์ทรงสร้างพระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะคะ ขึ้นเป็นที่ประทับอีกองค์หนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะ วังหลวงสมัยอยุธยาตอนปลาย มีพระมหาปราสาทรวมทั้งสิ้น หก องค์ค่ะ ซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ สิบ องค์ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี จนเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบ นั่นเองค่ะ พระบรมมหาราชวังหลังนี้นะคะ มีป้อมรอบพระราชวัง แปด ป้อมค่ะ ประตูน้ำสองประตู ประตูบก ยี่สิบ ประตู พระราชวังหลวงนะคะ แบ่งออกเป็นเขตต่างๆได้ดังนี้ค่ะ เขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ นั่นก็คือท้องสนามหลวงเป็นที่ตั้งของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะคะ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ ทรงสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และพระราชทานนามว่าพระที่นั่งสิริยโสธรมหาพิมานบรรยงนะคะ คล้ายปราสาทที่นครธม ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะคะ มีลักษณะเป็นปราสาทตีมุก ตั้งอยู่บนกำแพงชั้นในหน้าพระราชวังนะคะ เป็นที่สำหรับทอดพระเนตรนะคะ กระบวนการแห่และฝึกซ้อมทหารเหมือนพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ที่พระบรมมหาราชวังจังหวัดกรุงเทพมหานคร และยังมีส่วนราชการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาลาลูกขุน ศาลาหลวง ศาลาบัญชี ศาลาขุนนาง คลังปืนใหญ่ และโรงราชรถนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะจะเป็นเขตพระราชฐานชั้นกลางค่ะ เป็นที่ตั้งของพระมหาปราสาทสามหลังนะคะ ได้แก่พระที่นั่งวิหารสมเด็จนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดนะคะ เป็นปราสาทยอดปางนะคะ มีมุกหน้าหลังยาวแต่มุกข้างสั้นค่ะ มีกำแพงแก้วล้อมรอบสองด้านนะคะ ด้านซ้ายของพระที่นั่งมีโรงช้างเผือกค่ะ ตามพงศาวดารนะคะ กล่าวว่าเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ โปรดให้รื้อเทวสถานนะคะ ของพระอิศวรพระนารายณ์นะคะ ขึ้นมาตั้งยังชีกุล ในปีนั้นนะคะ ได้ยกกำแพงพระราชวังออกไปค่ะ ให้สร้างพระมหาปราสาทและพระวิหารสมเด็จนะคะ ต่อมาในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ค่ะ เกิดเหตุฟ้าผ่านะคะ ภายในพระราชวังพระที่นั่งวิหารสมเด็จเกิดไฟไหม้ค่ะ ดังที่บันทึกไว้ในพงศาวดารนะคะ ส่วนที่มาของข้อสันนิษฐานนะคะ ให้ยอดอาคารมีสองรูปแบบนั่นก็คือ เปิดทางถึงความเป็นไปได้โดยพิจารณาถึงลักษณะโครงสร้างฐานนะคะ และผนังที่ยังเหลืออยู่ พระราชนิยมนะคะ ในการทำยอดปางและกระบวนการทางเชิงช่างในยุคสมัยดังกล่าวนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทค่ะ เป็นปราสาทยอดปางนะคะ ตั้งอยู่ตรงกลาง สร้างแบบเดียวกับพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะคะ มีมุกยื่นออกมาเพื่อรองรับแขกเมืองนะคะ มีโรงช้างเผือกนะคะระนาบอยู่ทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ ความงดงามในสายตาของชาวต่างชาตินะคะ คณะทูตลังกาได้กล่าวถึงความงามของปราสาทนี้ไว้ว่า เมื่อถึงเขตพระราชวังเห็นปราสาทราชมณเฑียรที่ปิดทองอร่าม เจ้าพนักงานทูตทูลนำเข้าไปในพระราชวังผ่านประตูสองชั้น ที่ประตูนั้นประดับประดาไปด้วยสีทอง เมื่อล่วงประตูชั้นที่สองเข้าไป ก็ถึงพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาท สองข้างมุกพระที่นั่งนะคะ มีรูปภาพต่างๆตั้งไว้ มีพระที่นั่งบุษบกมาลานะคะ ซึ่งคล้ายๆกับพระที่นั่งบุษบกมาลาในมหาจักรพรรดิพิมาน ในพระบรมมหาราชวังในจังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ พระที่นั่งล้วนปิดทองทั้งองค์อย่างงดงาม ถัดมานะคะจะเป็นพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์นะคะ เป็นปราสาทจตุรมุขก่อด้วยศิลาแดงอยู่ติดกับกำแพงริมน้ำ เดิมทีนะคะ ชื่อว่าพระที่นั่งสิริมาอมรินทร์นะคะ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเพื่อให้คล้องจองกับชื่อพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทค่ะ ก่อนที่จะสร้างปราสาททรงจตุรมุขขึ้นนะคะ ได้ยกพื้นสูงกว่าพระที่นั่งองค์อื่น ใช้สำหรับเป็นที่ประทับทอดพระเนตรขบวนการแห่ทางน้ำ นอกเหนือจากนี้นะคะยังเป็นที่ของคลังหาสมบัติ โรงช้าง โรงม้าอีกด้วยค่ะ ถัดมาจะเป็นเขตพระราชฐานชั้นในนะคะ เป็นที่ตั้งของพระที่นั่งตีมุกค่ะ อยู่ทางด้านหลังของพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท ไม่ปรากฏหลักฐานนะคะ ว่าสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อใด เข้าใจว่าเดิมทีพระที่นั่งนะคะ ฝ่ายใน และเป็นที่ประทับในอุทยานในปัจจุบันนะคะ พบเป็นซากฐาน ครั้นสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ทรงให้สร้างพระพาตีมุขนะคะ เพื่อประกอบพระราชพิธีบวงสรวงนะคะ ที่พระองค์ครองราชย์นะคะ ครบ สี่สิบ ปีเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นเวลายาวนานเท่ากับพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา ถัดมานะคะจะเป็นพระที่นั่งบรรยงรัตนนาถค่ะ เป็นปราสาททรงจตุรมุขนะคะ ประดับด้วยทองคำเป็นที่สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ต่างจากพระที่นั่งองค์อื่น โดยมีแผนผังนะคะ เป็นรูปกากบาท หลังคาพระที่นั่งนะคะ ประดับด้วยฉัตรหลายชั้นนะคะ อันเป็นเครื่องหมายหรือตาแผ่นดิน กระเบื้องใช้มุงนั้นนะคะ เป็นดีบุก งานสถาปัตยกรรมที่ปรากฏอยู่ทุกด้านทุกมุมนั้นนะคะ งดงามมากเลยทีเดียวค่ะ พระที่นั่งนี้นะคะ เป็นที่ประทับของสมเด็จพระราชินีพระราชธิดา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับพระที่นั่งที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน โดยสร้างเป็นปราสาทจตุรมุขอยู่บนเกาะมีสระน้ำล้อมรอบ ด้านหลังพระที่นั่งนะคะ มีสระเลี้ยงปลาเงินปลาทองหรือเรียกกันว่าอ่างแก้วค่ะ ภายในอ่างนะคะ ก่อเป็นภูเขาและทำน้ำพุ สมเด็จพระเทพราชานะคะ โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นที่ประทับสำราญของพระราชหฤทัยเมื่อปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบสาม และได้เสด็จประทับตลอดรัชกาลนะคะ มีพระแท่นสำหรับทอดพระเนตรปลาที่ทรงเลี้ยงไว้ในสระนั้นอีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นพระที่นั่งทรงปืนค่ะ พระที่นั่งนี้นะคะ เป็นพระที่นั่งที่ตั้งอยู่ทางริมสระค่ะ ด้านทิศตะวันตกใกล้กับพระที่นั่งบรรยงรัตนนาถ น่าจะใช้ฝึกซ้อมเพลงอาวุธนะคะ ในสมัยพระเทพธาราราชนะคะ ทรงใช้เป็นที่เสด็จออกขุนนาง สวนไพชยนต์เบญจรัตน์นะคะ อันนี้เป็นที่ตั้งของคลังหาสมบัติค่ะ ได้แก่คลังสุภรัตน์นะคะ คลังพิมานอากาศ คลังวิเศษ โรงราชรถ คลังแสงนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับหอพระบิดรและหอมณเฑียรธรรม และถัดมานะคะจะเป็นสวนองุ่นค่ะ เป็นสวนหลวงประจำพระราชวังนะคะ มีตำหนักสระแก้วและตำหนักสารลวดตั้งอยู่นะคะ บริเวณนี้ และในปัจจุบันนะคะ สถาปัตยกรรมดังกล่าวนะคะ เหลือเพียงซากอาคารส่วนฐาน แต่กระบวนการสันนิษฐานจากรูปแบบสถาปัตยกรรมนะคะ ก็ทำให้เราค้นพบและตะลึงถึงรูปลักษณ์ของอาคารที่สวยงามค่ะ อันเป็นผลมาจากการให้ข้อมูลทางหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ จากการค้นหาศึกษาทางประวัติศาสตร์อย่างรอบคอบ และที่สำคัญนะคะ เราศึกษามาจากพระราชพงศาวดารในสมัยของพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการศึกษาหารูปลักษณะของอาคารดังกล่าวนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไกด์เมย์ก็ต้องขอจบทริปทัวร์แหล่งท่องเที่ยววิหารมงคลบพิตรนะคะ และพระราชวังโบราณไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ จะกลับมาใช้บริการของเราอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ